มาเจอกันในวันหยุดครับปิยมหาราชนะครับแต่ว่าไม่พลาดมาทำคลิปให้แฟนบอลปีศาจแดงได้ดูกันต่อนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับเราเปิดเผยแหล่งข่าววงในว่านักเตะของแมนยูไนเต็ดครับกลับจากแอนฟิลด์ด้วยรถบัสแต่ว่ามาที่สนามแคริงตันต่อเพื่ออยู่จนถึงเวลาห้าทุ่มวันนี้ซามูเอล รักเฮิร์สออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับเมื่อวานนี้ข้อมูลมาจาก Daily Mail Plus ที่เราต้องเสียตังค์เพื่อที่จะเอาแหล่งข่าวแบบวงในสุดๆมานะครับวันนี้เป็นทางฝั่งของพ่อผีกันบ้างออกมาเล่าให้ฟังครับว่า ระยะหลังที่แมนยูไนเต็ดออกไปเยือนแอนฟิลด์และไม่แพ้ออกมาคือเราไม่แพ้มาสามซีซั่นแล้วนะในการเยือน Liverpool เป็นเพราะว่าสโมสรเนี่ย เลิกนโยบายในการให้ทีมไปนอนที่เมือง Liverpool ครับคือไม่ค้างโรงแรมในเมอร์ซี่ไซด์อีกแล้วเอ้ยมันเป็นเพราะอะไร เป็นเหตุผลที่ทำให้แมนยูมีผลงานดีขึ้นในการไปเจอหงแดงจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นเคล็ดเดี๋ยวผมมาแถลงให้ได้ฟังกันไม่เพียงเท่านั้นครับรูเบน อาโมริมโดนจับได้เต็มๆว่าเขาให้สัมภาษณ์สับขาหลอกนักข่าวจากปกติเป็นคนพูดตรงๆเลย The storm will come บ้างเดี๋ยวตอนนี้ good day are coming บ้างใช่ไหมแต่ตอนนี้เขารู้จักใช้วิธีการ หลอกนักข่าวแล้วเขาโดนจับผิดได้เต็มๆมันจะเป็นอะไรรวมถึงจุดแข็งของเราเมื่อจริงๆซีซั่นก่อนมีคนบอกว่าเซนเตอร์แมนยูเนี่ยคือแยกตัวนี่เก่งเลยนะแต่ทำไมยังคงเสียประตูค่อนข้างง่ายอยู่เลยนะครับแต่มาวันนี้ครับเรามีตัวเลือกเพียบเลยแดนหลังเดลิกออกมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงลงสนามต่อเนื่องทั้งที่จริงๆมีคนตาหน้าว่าไอ้เนี่ยเจ็บบ่อยบาเยิร์นเนี่ยคือหลอกขายแมนยูมาราคาสามสิบแปดล้านปอนด์เองนะแต่ตอนนี้เป็นปากกาหลังลงทุกเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเล่าให้ฟังเช่นเดียวกับลุคชอครับคนที่เซอร์ไพรส์มากเขาบอกว่าตอนนี้อามูริมรักลุคชอสุดๆเป็นเพราะว่าอะไรเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมมีสินค้ามาใหม่จากโอลด์แทรฟฟอร์ดมาฝากคุณผู้ชมครับนั่นก็คือฮูดตัวฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจาก MEGASTORE โอลด์แทรฟฟอร์ดครับซึ่งมันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันพอดีเป๊ะเลยครับที่ผมเลือกตัวนี้มาปล่อยเพราะว่าเห็นวันนี้ดูข่าวกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศประเทศไทยเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการนะครับก็คือนั่งเช็คอุณหภูมิวันนี้ลำปางตอนเช้า สิบเก้า องศา นะครับแล้วก็ดอยอินทนนท์เนี่ยไปเก้าแล้วเผื่อคุณผู้ชมเตรียมตัว ไปเที่ยวช่วงหน้าหนาวขึ้นดอยนะครับไปอุทยานน้ำหนาวแบบนี้แม้กระทั่งใครที่เตรียมตัวไปญี่ปุ่นคือคนไทยชอบไปมากนะครับสำหรับประเทศนี้นะครับล่าสุดเนี่ยภูเขาฟูจิเพิ่งจะมีหิมะเป็นวันแรกซึ่งปกติ นี่ช้าไปเกือบเดือนรู้สึกว่ายี่สิบเอ็ด วันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับมาจากยุโรปคุณผู้ชมใส่ไปประเทศหนาวๆได้เลยและเป็นตัวใหม่ที่โคตรสวยเลยนะครับเหมาะกับคนที่แบบชอบสีแดงจัดๆอ่ะหลายคนที่ผมไปทัวร์ด้วยนะเขาจะบอกคุณป๊อป ผมจะบอกอะไรให้นะผมมาเกิดวันอาทิตย์ทุกครั้งที่ผมเห็นคุณใส่เสื้อแมนยูสีแดงๆเนี่ยมันไม่ได้เลยมันต้องซื้อมันต้องเสียเงินทุกทีเลยแล้วผมบอกได้เลยครับว่าตัวเนี้ยของดีราคาถูกและโคตรสวยเลยครับแมนเชสเตอร์อยู่ตรงนี้ยูไนเต็ดอยู่ข้างล่างโลโก้แมนยูอยู่ตรงกลางไม่เพียงเท่านั้นมีคำว่า Old Trafford และ อี เอส ที คือปีก่อตั้ง Establish หนึ่งแปดเจ็ดแปด ครบวงจรตรงนี้กันได้ด้วยเวลาเจอแบบเอ่อแบบพวกเกล็ดหิมะตกมาเล็กน้อย โอ้โหเสื้อมันเสื้อมันสวยจริงเสื้ออังกฤษนะทำคูสวยมากแจ็คเก็ตก็ดีเพราะว่าเขาเป็นเมืองหนาวเขาก็ชินนะครับกับตัวนี้นะครับอ่ะจัดไปได้เลยนะครับราคาดีครับผมคุณผู้ชมเชื่อว่าฮูดจาก ต่างประเทศแบบนี้เสียค่าภาษีนำเข้าเสียค่าชิปปิ้งปกติผมปล่อยสามเก้าเก้าเก้าอยู่แล้วถ้าของ rare หน่อยก็ สี่พันห้าร้อย สี่สี่เก้าเก้า แบบนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ราคาค่อนข้างดีครับ ผมกดมาหลายตัวเหมือนกันครับได้มาตั้งแต่ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล นะครับคิดราคาดีเพียงแค่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับโหฟังไม่ผิดนะฮะสามห้าเก้าเก้าได้ฮูดจากอังกฤษนะครับคุณเตรียมตัวนี่อันนี้ใส่ในไทยไป พวกไอ้เนี่ย อุทยานอะไรเงี้ยสบายเลยนะไปเขาใหญ่นี่ชิลเลยใส่วิ่งได้เลยนะครับหรือว่าจะไปต่างประเทศ ยุโรปต้องมีชั้นหนึ่งแต่ถ้าไปญี่ปุ่นที่แบบอาจจะสักสิบสององศาถึงสิบห้าองศานี่คืออยู่แน่นอนนะครับราคาดีมากรีบเอาไปได้เลยครับเข้าหน้าหนาวดีสามห้าเก้าเก้าเป็นไซส์ยุโรปแต่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับวันนี้ผมลองใส่ M ผมว่าใส่ไซส์ไทยดีกว่าอันนี้แนะนำนะครับไม่ได้เป็นยุโรปแต่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเป็นเสื้อฮู้ดนะครับอ่ะไลน์เข้ามาครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า รวมภาษีนำเข้าและรวมค่าชิปปิ้งเรียบร้อยครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับผมเอาแหล่งข่าวจาก Daily Mail Plus ซึ่งหลังๆแม่นมากกับสโมสรแมนยูไนเต็ด ว่านักฟุตบอลกลับจากแอนฟิลด์แล้วมีบางส่วนไม่กลับบ้านนะครับไป Recovery ต่อที่คาร์ลิงตันวันนี้ลอรี่วิทเวลวงในจากแอตเลติกออกมายืนยันอีกเสียงว่านี่คือความสำเร็จของ Ineos ในการทำ Facility ให้ดีขึ้นแล้วนักฟุตบอลมี performance มีผลงานที่พัฒนาขึ้นนะครับมาวันนี้ครับอีกหนึ่งวงในก็คือซามูเอล ลัคเฮิร์ตนี่คือพ่อผีแต่ตอนนี้ไปอยู่เดอะซันแล้วนะไม่ใช่ Manchester Evening News นะครับเขาออกมาเล่าให้ฟังว่าหลังๆเนี่ยสถิติของปีศาจแดงในการเยือนแอนฟิลด์มันดีขึ้นหลัง เจ็ดศูนย์ เพราะว่าสโมสรเปลี่ยนนโยบายบางอย่างครับ สิ่งที่สำคัญมากเลยครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยแมนยูไนเต็ดนะครับจริงๆโอลด์ทราฟฟอร์ดกับแอนฟิลด์มันห่างกันแค่สามสิบหกไมล์เองครับ สามสิบหกไมล์ห้าสิบ หกสิบโล ขับรถจากอังกฤษจริงๆผ่านมอเตอร์เวย์ไม่เกินห้าสิบนาทีถึงครับทุกๆครั้งที่เราไปทัวร์อังกฤษ เราผมนอนแมนเชสเตอร์อยู่แล้วใกล้สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนี่แบบเดินได้อะสองโลแบบนี้ฮะถ้าเปรียบเป็นคนไทยนะ ขับรถเนี่ยไม่เคยเกินสี่สิบห้านาทีรถมันไม่ค่อยติดหรอกนะครับแต่โอเควัน match day มันอาจจะประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่เกินนี้จริงๆมันนั่งรถบัสอะไป สนามแอนฟิลด์เลยได้แต่ช่วงนั้นเอริกเทนฮากโอ้โหเขาเป็นคน เข้มงวด กับกฎในการเตรียมตัวต้อง prepare ให้ดีนั่นคือสาเหตุที่เขาสั่งให้นักฟุตบอลเวลาเล่นในบ้านอะมากินข้าวกลางวัน ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนแมตช์เตะสี่ชั่วโมงซึ่งจริงมันนานมากนะครับแล้วเขาก็ให้นักฟุตบอลเนี่ยแต่ไม่ใช่แค่เทนฮาก คนเดียวครับก่อนหน้านี้มูรินโญ่โอเลกุน่าโซชาเวลาไปเจอ Liverpool เนี่ย ก็ให้นอนไททานิกโรงแรมไททานิกเลยครับคุณผู้ชมครับคือ เอ่อออกจาก ออกจากบ้านเนี่ยหนึ่งวัน ไปนอนข้ามคืนที่ Liverpool แม้ว่ามันไม่ได้ห่างกันเยอะและวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็คือออกจากโรงแรมแล้วไปแอนฟิลด์นะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยพอคนท้องถิ่นเขารู้ครับว่าแมนยูมาอยู่โรงแรมเนี่ยมันก็จะเจอป่วนครับมันเจอหลากหลายรูปแบบมากเลยครับออกไปทำกิจกรรมยากมากนะครับมันเหมือนกับวันที่กาลาตาสลายรับน้องอ่ะไปจุดพลุหน้าโรงแรม Liverpool แล้วแพ้ หนึ่งศูนย์ นะมันมันเจอเยอะโรนัลโดไง ซี อาร์ เซเว่น อ่ะตอนไปเล่นบอลโลกอ่ะแล้วโดนจุดพลุหน้าโรงแรมบุ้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 มโดออกมาบอกเฮ้ยนอนตีสองแล้วนะครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับปีศาจแดงก็เลยเปลี่ยนนโยบายครับต่อไปนี้ไม่นอนที่เมือง Liverpool แล้วนะครับเพราะเจอ bad experience ครับคือประสบการณ์ไม่ดีเลยครับและยกเลิกทั้งสองเกมทั้งเกมเยือนเอเวอร์ตันและเกมเยือน Liverpool เลยครับจะนั่งรถบัสไปอย่างเดียวนะครับนั่นก็คือสาเหตุซึ่งมันก็พัฒนาขึ้นจริงๆครับเพราะว่าหลังเกม เจ็ดศูนย์ ที่เราพ่ายแพ้ไปอ่ะซึ่งผมย้ำอีกครั้งนะครับเกม เจ็ดศูนย์ นั้นน่ะ มันเป็นอุบัติเหตุลูกหนังไม่ได้แมนยูแย่จริงมากๆนะครับคือวันนั้นเนี่ยเล่าอีกทีนึงผมจะชอบพูดตลอดว่าอย่าเข้าใจผิด บางทีอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้นะครับคือมันเกิดขึ้นวันที่แมนยูเป็นแชมป์คาราบาวชนะนิวคาสเซิลจำได้ไหมแล้วช่วงนั้นแมนยูแม่งโคตรขึ้นเลยอะเพลงเนี่ยมันกล่อมสมองไอ้ we see it all we won a lot we Man United and we never gonna stop เทนฮากเนี่ยวันนั้นเอาวางหมากจะกด Liverpool คาแอนฟิลด์เลยแล้วโดนไอ้กักโปยิงก่อน หนึ่งศูนย์ เสร็จแล้วบุกขึ้นคือช่วงนั้นอ่ะแมนยูตาม สองศูนย์ ยังคิดในใจว่าไม่แพ้คือ mentality ดีมากไอ้เพลงไอ้ we see it all เจอมาหมดแล้ว we won a lot มันช่วงนั้นนักเตะมันยังไม่ขึ้นมาปุ้ง สองศูนย์ เอาดิบุกต่อบุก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  สามศูนย์ ยังไงดีวะ เออจะเบรกหรือว่าจะเอาบอลเข้าทางซาร่าตูมตามตูมฟิมิโน่ เจ็ดศูนย์ ผมถึงบอกว่าไอ้วันนั้นอ่ะ มันเป็นอุบัติเหตุแต่ไอ้ที่มันแพ้แบบน่าเกลียดจริงๆก็คือปีที่แพ้ยุคลังนิกแพ้ สี่ศูนย์ แล้วก็ยุคโอเล่ไอโอเล่นี่ก็ถ้าไปดูคำสัมภาษณ์บ้าบอโซชาอยู่กับเฟอร์กี้เยอะ วันนี้ เราจะไม่เล่นอุด เจอ Liverpool เราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด we have to battle them toe to toe จำคำนี้ได้เลย เราต้องสู้กับ Liverpool ตั้งแต่หัวจดหาง เราจะสู้ปลายนิ้วสู้กันคือแบบ สู้ทุกเม็ดน่ะ ระบบ สอง สี่ สอง เอ้ย สี่ สอง สี่ ข้างหน้ากรีนวูดแรดฟอร์ดโรนัลโดจำได้เลย แพ้ ห้าศูนย์ ไอ้นั่นคือแพ้จริงๆ แพ้แบบโอ้ทุเรศชิบเป่งเลย แต่แมตช์เจ็ดศูนย์มันมีอุบัติเหตุอ่ะทีเนี้ยพอหลังจากแมตช์เจ็ดศูนย์เนี่ย แมนยูไม่แพ้มาเลยสามฤดูกาลซ้อนนะ ก็คือ สามซีซั่นก่อนเสมอ ศูนย์ศูนย์ เทนฮาก แล้วก็ล่าสุด ก่อนนัดล่าสุดเสมอ สองสอง ที่ลิซันโดยิง แล้วก็อามัดมาตีเสมอสองเท่า แล้วก็ล่าสุดของเราเลยคือชนะ สองหนึ่ง สามซีซั่นหลังสุดในการไปเยือนแอนฟิลด์ ชนะหนึ่งเสมอสองนะครับนั่นคือการเปลี่ยน ไม่ไปนอนโรงแรมที่เมอร์ซีไซด์อีกแล้วนะครับมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบลึกๆเลย ทีนี้นักข่าวก็จับได้ว่าเฮ้ยการสัมภาษณ์ของอาโมริมนี่ก็เปลี่ยนไปนะก่อนหน้านี้เขาโปรตุเกสนะมีอะไรก็พูดหมดพูดทุกอย่างเลยนะครับ พยายามจะให้ความเป็นธรรม ผมว่ามีหลายคนที่เป็นกุนซือแมนยูแล้วหลังๆ เหมือนเก็บความลับไม่อยู่ตั้งแต่ยุคลาฟลังนิกแล้วหลังนิกนี่ลุงเลยอ่ะ เออเอเดสันเขานี่โทรหาผม ว่าขอพักอีกหนึ่งวันหลังจากเขาล้ากับทีมชาติมากเพราะเขากลับบ้านมาถึงประมาณสี่ทุ่มตรงเขามาซ้อมเจ็ดโมงเช้าไปว่าโอ้ลุงลาฟลังนิกก็บอกทุกอย่างแต่เข้าใจได้นักข่าวแม่งสัมภาษณ์เยอะมากขอสัมภาษณ์สี่สิบสื่อ เทนฮากก็กลายเป็นคนพูดตรงอาโมริมพูดสื่อนี้อีกอย่างนึงอีกสื่อนึงอีกอย่างนึงคนก็บอกเฮ้ยมัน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 ตอบคนละอย่างเลยว่ะ <laughs> งงไปหมดนะครับล่าสุดเนี่ยคนเขาบอกอาโมริมเนี่ย มีเล่นลิ้น พูดเป็นเสียงเดียวกันก่อนเกมเจอแดงเดือดว่าเขาจะชอบใช้เขาชอบใช้บอลยาวแล้วตอนนี้นะแมนยูมีแผนใหม่คือการโจมตี direct ลูกกลางอากาศโดยมีกองหน้าตัวสูงอย่างเบนจามินเชสโกสุดท้ายแหกตาเลยเอาคุณย่าลงนะครับเขาชื่นชมว่า อโมริมมี มีการสับขาหลอกมากยิ่งขึ้นและมีการเปิดเผยว่าในรถบัสวันนั้นที่เดินทางไปแอนฟิลด์เนี่ยเปิดเพลง วันชนะ ยุคเฟอร์กี้หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดยุคแกรี่พาลิสเตอร์มงคุณผู้ชมจำได้ไหมเพลงนั้นคือ Freed from Desire เออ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 พูดไม่ได้ร้องไม่ได้นะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับร้องบนรถบัสนั้นเลยฮะ เป็นการปลุกระดมแล้วมีนักเตะซีเนียร์แมนยูคนหนึ่งเขาไม่บอกว่าเป็นใครนะผมเดาว่าบรูโน่ พูดประโยคนี้ว่า this is a good day to win เราต้องชนะในวันนี้ให้ได้นะครับนั่นคือเบื้องหลังทั้งหมดครับที่ทำให้แมนยูไนเต็ดชนะ Liverpool ได้และมีการเก็บตกกันเกิดขึ้นบอกว่าคอบบี้เมนูได้รับคำชมมากทั้งที่โหโดน drop แล้วโดน drop อีกแม่งลงสิบกว่านาทีตลอดเลยจะขอย้ายก็ไม่ยอมให้ย้ายแต่พอจบเกมเด็กท้องถิ่นน่ะมันชนะ Liverpool แล้วโหมันเฮแบบสะใจมากเลยนะครับมีคนบอกเฮ้ยเฮ้ยคนท้องถิ่นเนี่ยเฮ้ยโอกาสมาหน่อย เฮ้ยมันเล่นเบอร์แปดได้มันเล่นมิดฟิลด์ได้ให้มันลงมากกว่านี้นะนัดเจอ บางเกมเนี่ย คือให้บรูโน่ drop บ้างไหมเอามันลงบ้างนะตอนนี้มี คน local เรียกร้องให้คอบบี้เมนูมากเลยนะเพราะคนท้องถิ่นรักนักฟุตบอลแบบนี้เขารักแม็กโทมิเน่แบบนี้คือรักคนที่มัน มันอยู่ในสายเลือดจริงๆ ไม่ใช่แบบการนาโชที่มาจากแอตเลติโกมาดริด มาคัสแรดฟอร์ดทุกวันนี้มันไปเล่นบาร์เซโลนาแม่งต่างจากการเล่นที่แมนยูเลยคือแบบมันตั้งใจเล่นมากอะเกมล่าสุดที่ผมนั่งดูอะโอ้โหบอลหนึ่งสองคือคือเขาเก่งอยู่แล้ว แต่แค่เขาสั่งกระต่ายกับการอยู่ที่เดิมมันก็อาจจะเป็นความจำเจเหมือนเราทำงานที่เดิมนานๆสิบปี มันไปเล่นบาร์ซ่านะโอ้โห create มาก เขามองเฟมินโลเปสอะไรพวกนี้ดีมาก ทำที่หนึ่งสองหนึ่งสองคือ โอเคก็ไปแล้วคนถึงรักคอบบี้เมนูนะเป็นให้โอกาสมาหน่อยนะครับทีเนี้ย มกราคมเนี่ย ผมเล่าต่อเลยเรื่องตลาดซื้อขายได้ข่าวมาก็คือ เอเจนต์เอเจนต์เขาแสบนะจริงผมอยากให้เชียร์ให้มันเปลี่ยนเอเจนต์นะ เอเจนต์นี่มัน ร้ายกาจมากเลยไอ้ตั้งแต่แสนแปดแล้วที่ไม่รู้เรื่องแล้วมาขอเนี่ย นะครับเขาพยายาม push ให้คอบบี้ออกจากแมนยูให้ได้นะครับแต่อันนี้เข้าใจได้ครับก็ควรต้องทำในมุมของนักฟุตบอลเพราะว่ามันจะมีบอลโลกแล้วมันนั้นนี่มันดู ทูเคิลไม่เอาไปแน่นอนเลยใช่ไหมแต่แมนยูครับมกราคมนี้นะครับจะไม่พร้อมปล่อยใครนักฟุตบอลอีกแล้วยกเว้นคนเดียวครับเขาจะปล่อยเดียโก้เลออนไปเป็นการยืมตัวนะครับอันนี้อาจจะผิดจากการที่นักเตะมันมาจากปารากวัยแล้วมันให้สัมภาษณ์มั่นใจมากตอน pre-season ว่าผมจะไม่ขอให้สโมสรปล่อยผมยืมตัวผมจะคิวได้ไหมผมจะเอาตั้งแต่ ช่วงสนามซ้อมเลยปรากฏว่าเลออนได้ลงให้กับทีมสำรองเพียงแค่สองเกมนะครับเกมล่าสุดเจอกับบาร์นสลีย์ใน อี เอฟ แอล Trophy นะครับดูแล้วแมนยูตั้งใจจะปล่อยเขาไปจริงๆเพราะว่า เอ่อนักเตะหลายๆคนก็ปล่อยไปยืมตัวให้เดอะแชมเปี้ยนชิพทั้งแฮร์รี่อาร์มาสลาเด็กวิเทคแล้วก็ทอบี้คอเรเยอร์ นะครับ เอ่อแล้วก็ถ้าแมนยูปล่อยมาลาเซียไปได้อะเดโก้เลออนค่อยกลับมาในวันที่ประสบการณ์มากขึ้นเพราะตอนนี้ยังปรับตัวกับลีกอังกฤษไม่ได้นะครับเขาก็ยกตัวอย่างว่าอย่างอามัดเดียโร่เงี้ยที่ทุกวันนี้เก่งขึ้นก็ก็เพราะมีแมตช์กับซันเดอร์แลนด์เพราะฉะนั้นเดโก้เลออนเองต้องออกไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมกราคมเนี่ยจะปล่อยแค่ตัวเดียวนอกนั้นไม่ปล่อยคอบบี้เมนูไม่เอานะครับไม่ปล่อยนะครับก็ คงจะไม่ไม่ได้ซื้อใครเข้ามา ยกเว้นว่ามีอาการบาดเจ็บแล้วก็ยืมตัวจะไม่ปล่อยนักฟุตบอลออกไปอีกแล้วนะครับนี่คือแผนแรกของมกราคมก็คือตลาดหน้าหนาวนะครับทีนี้มาดูที่เดลิกกันบ้างครับไปให้สัมภาษณ์รายการ เอ็ม ยู ที วี รายการ The Tactical เปิดจอดูกับมาร์ค ซัลลิแวนพิธีกร เอ็ม ยู ที วี นะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงไม่เจ็บแล้วหลังจากที่ตอนแรกมีทุกคนบอกไอ้นี่มันเจ็บบ่อยอยู่บาเยิร์นมิวนิกก็เจ็บ
With the way I started,
เจอยูเวนตุสปล่อยมาเนี่ยโหเพราะว่าสโคเคยบอก
physically, mentally,
สองทีมใหญ่มันจะปล่อยมาทำไมนะครับซื้อมา สามสิบแปดล้านปอนด์เลยนะโคตรถูกเลยนะครับตอนนี้ลง
to help the team and
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็บอกว่าที่เขาดีขึ้นเนี่ย เขาไม่เคยมี pre-season เลยในรอบห้าปีที่ผ่านมา
to me in the in the
ครั้งล่าสุดของผมคือซีซั่นสุดท้ายอาแจก
improving as a team.
ถามว่า สามสี่ ซีซั่นนั้นหายไปไหน
The next
ไม่ผมเจ็บ
um,
ผมก็โดนโดนซื้อขายไม่ซื้อขายก็ติดยูโรนะครับผมไม่เคยมี pre-season ที่ properly อ่ะ proper คือแบบ
Improving and
มันมีความสำคัญมากกับนักฟุตบอลนะในการเตรียมตัวค่อยๆไต่ระดับความฟิตขึ้นไปเป็นบันไดอ่ะมา
and now about the results and
วันนี้ผมมีในรอบห้าปีแล้วนะครับแล้วผมมองว่า
the win
ผมอายุ
good
ถึง
because
ถึงวัยที่มีประสบการณ์แล้วก็ใช้ความฟิตของตัวเองแล้วผมปรับตัวกับ
continue that.
ความเร็วของบอลอังกฤษได้แล้วนะครับตอนนี้พร้อมทั้งกายและใจยี่สิบหกปีของผม เอ่อผมมองว่าในตำแหน่งกองหลังเนี่ยส่วนใหญ่พีคกันยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดตอนนี้ผมยี่สิบหกผมกำลังจะไปถึงจุดนั้น
To watch uh, the game
นะครับ แล้วก็ มาร์ค ซูลิแวนพิธีกรถามว่าทำไมเวลา
television for me, but
เข้าประกบเข้าสไลด์หรือว่าบังบอลชอบเอามือไขว้หลัง เดลิกเล่าให้ฟังว่าตอนเขาอยู่ยูเวนตุสตอนนั้นเขาสิบเก้าปีประสบการณ์เลวร้ายมากกับการทำแฮนด์บอลเขาอยู่ยูเว่สามเดือนโดนแฮนด์บอลไปห้าครั้งเสียจุดโทษหมดเลยเขาบอกเขาเลยไปทำหน้าเหมือนเซโกรามอสนะครับ แขนหายเดียดาโลชอบทำไงแม้กระนั้นเขาก็ยังเคยทำเข้าประตูตัวเองแล้วก็เสียจุดโทษให้กับแมนยูเขาบอกพยายามจะแก้ตัวอยู่นะครับแล้วก็ถามว่า ตอนนี้ดูคลิปตัวเองคอยพัฒนานะครับไม่ครอบครัวก็จะชอบส่งมาบอกนะครับแต่ว่าครอบครัวผมแค่ทักว่าวันนี้ทีมเล่นดีจังจะไม่ล้ำเส้นนะครับฟังเหมือนครับตรงนี้ก็นึกถึงโจเบลลิงแฮมน้องชายของไอ้จูดเจอคุณพ่อเคาะประตูห้อง กุนซือบอกทำไมไม่ให้ลูกชายผมลงนะครับแล้วตอนนี้มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยนะโจเบลลิงแฮมเนี่ยโอ้โหล่าสุดเตะสกัดบอลพลาดโคตรน่าเกลียดเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ลุคชอคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สายข่าวรายงานว่าอโมริมรักมากนะครับ เป็นผู้ใหญ่แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในกลุ่ม senior ที่เขาเคยเอ่ยถึงนะครับแต่เป็นนักฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดณตรงนี้ถ้าไม่นับทอมฮีตันนะนะครับย้ายมาสามสิบล้านปอนด์ตั้งแต่ยุคฟันเกาโดนค่อนคอร์ดว่าอ้วนฟันเกาบอกอ้วนเลยนะ fat as shame เลยนะ น่าละอายอย่างนี้เลยนะแล้วก็มูรินโญ่บอกมันเป็นนักฟุตบอลที่ไม่เคยฟิตอ่ะ เขาเล่นฝั่งผมนะ มันใช้เท้ามันหัวเนี่ยผม ผมใช้หัวผมเท้ามันมูรินโญ่พูดอย่างเงี้ยเพราะผมตะโกนบอกมันตลอดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้มูรินโญ่โคตรดูถูกลุคชอเลยนะแต่มาวันนี้ครับเขาแกร่งกล้าขึ้นมานะครับในวัยสามสิบปีนะครับจอมเก๋า นะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ นักข่าวมองว่าลุคชอ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคือเขาไม่ติดทีมชาติปกติเดี๋ยวทีมชาติก็เรียกใช่ไหมครับตอนนี้ไม่ติดทีมชาติมาสิบห้าเดือนเป็นข้อดีของสโมสร เช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่พอหลังๆไม่ติดทีมชาติความฟิตมันคงที่อันนี้คือข้อดีของแมนยูไงไม่น่าอังกฤษก็เรียกกันอยู่นั่นแหละใช่ไหมครับแต่ว่าเผลอๆนะผมว่าลุคชอมันเป็นคนมีบารมี สุดท้ายนะแม่งได้ไปบอลโลกคุณผู้ชมเชื่อผมไหม <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับช่วงสุดท้ายครับอ่ะวันนี้เราเล่าวงในให้ฟังคุณผู้ชมไปฟังย้อนหลังอีกทีนะทั้งเรื่องโรงแรมทั้งเรื่องรถบัสมีคนมาเปิดเพลงโอ้นี่แบบลึกๆให้ฟังเลยนะฮะ ช่วงสุดท้ายอยู่ไหนล่ะเนี่ยผมจัดของใหม่มาให้กับทุกคนครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือฮูดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวใหม่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับมาได้ประมาณสองอาทิตย์และ เลือกปล่อยวันนี้เห็นข่าวกรมอุตุประกาศประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาว อย่างเป็นทางการจริงๆเราก็รู้สึกอากาศมันเย็นขึ้นไปแล้วนะแล้วก็สังเกตง่ายๆครับ หน้าหนาวนี่นะแดดตอนเช้าๆหรือว่ากลางวันเนี่ย มันจะมีเมฆน้อยมากแดดมันจะร้อนมากคุณต้องทา sunscreen ดีๆนะแต่ว่าวันนี้ตอนเช้าๆที่ก่อนพระอาทิตย์ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย ได้ข่าวว่าลำปางนี่สิบเก้าองศา ดอยอินทนนท์เนี่ยเก้าองศา นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คุณผู้ชมสามารถใส่ไป เอ่อเที่ยวภาคเหนือในช่วงปลายปีได้เลยอยู่แน่นอนไปเขาใหญ่ไปอย่างเงี้ยชิลอุทยานน้ำหนาวแบบนี้นะฮะโอ้สบายเชียงใหม่เชียงรายลำปางน่านอะไรอย่างงี้ชิลแน่นอนนะครับหรือว่าใครอยากไปญี่ปุ่นวันนี้มีการรายงานข่าวจาก เอ็น เอช เค ที่ญี่ปุ่นว่าฟูจิเพิ่งจะมีหิมะ เป็นวันแรกมาช้าเกือบเดือนนักท่องเที่ยวไปสามอาทิตย์แล้วไม่เจอภูเขาเอ้ยไม่เจอหิมะที่ฟูจิมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เชื่อว่าคนไทยน่าจะอยากไป ญี่ปุ่นกันตอนนี้เริ่มหนาวมากๆกันญี่ปุ่นหนาวนะครับก็เตรียมไปได้เลยครับราคาดีด้วยครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทฮูดจาก อังกฤษครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้ก็กันฝน กัน ละอองหิมะอะไรอย่างนี้ได้นะครับสามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าเองครับและตัวนี้เป็นตัวไซส์ยุโรปแต่ว่ามันไม่ได้ over นะผมแนะนำไม่ได้หมายถึงไม่ได้ oversize นะแนะนำให้ใส่ไซส์ไทยดีกว่าใส่ L ก็ใส่ L ไปเลย นะครับวันนี้ผมใส่ M ก็หลวมๆหน่อย แต่ไม่จำเป็นต้องลดไซส์นะผมว่า อ่าแล้วแต่ M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สามห้าเก้าเก้าไลน์มา ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันวันศุกร์บ๊ายบาย